จอร์จขยับปักศอกซ้ายอีกแล้วโอ้โหเฉียวไปเฉียวมาครับศอกของจอร์จเอาละครับจังหวะเด้งเข่าปักด้วยศอกซ้ายโอ้พยายามจะเล่นเกมแล้วครับเฮลซิงกิโดนเหมือนกันครับ
เอาเลยครับนี่ครับเกมลุกของทางด้านจอสแต่เฮลซิงกิตั้งหลักทันบวกบวก
โอ้โหดูครับจังหวะบวกใครดีใครอยู่เลยครับแม่โอ้ที่มุมมันลื่นครับ โอ้ เฮลซิงกิท็อตมวยไทยครับเจอกับจัสฮิลจากอังกฤษผลผลิตของค่ายเกียรติพลทิพย์67 กิโลกรัมครับ
ว่าทางออนไลน์ก็ดูได้ทางช่องนาว 26 ก็ดูดีครับ
ใช่ครับ และที่สำคัญนะครับ แอปพลิเคชันแม็กมวยไทยตอนนี้นี่โหลดฟรีครับ โอ้เฮลซิงกิมาถึงก็มีเหลี่ยมตัวช่วยทันทีครับชาซิลนักชกรูปหล่อจากอังกฤษครับ กดไว้พยายามจะใช้เหลี่ยมครับ
พยายามจะกระชากหักเหลี่ยมจอซิลนี่ต้องบอกว่าเป็นประเภท บูดุดันนะครับเดินเป็นอย่างเดียวครับนี่ครับ
ลูกศิษย์ของจอมภพเกียรติพลทิพย์แล้วครับที่ไปได้ดิบได้ดีที่ประเทศอังกฤษครับ
ก็จะส่งนักชก จากประเทศอังกฤษเข้าสู่อ้อมอกของค่ายมวยเกียรติพลทิพย์เลยครับ
พยายามมาทิ้งด้วยหมัด 1-2 ครับ เฮลซิงกิล็อกในเสียบด้วยเข่าโอ้โหจอร์จฮิลก็โต้ด้วยเข่าขวาเหมือนกันครับ
ครับแทงด้วยเข่าขวาครับจอร์จฮิลเฮลซิงกิว่าปักด้วยศอกซ้ายครับจอร์จฮิล
พยายามมาทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วพยายามจะสวนด้วยศอกขวาครับ จอร์จฮิลปักด้วยศอกขวาสวนเหมือนกัน
ครับหมัดและนี่ครับหมัดขวาและซ้ายครับอ้าวพยายามจะเข้านายจอสตี้ เฮลซิงกิพยายามจะโต้ครับวงในซ้ายกับขวาครับ
พยายามจะเบียดเข้ามา
แยกออกมา ซ้ายหน้าของจอสครับเจอฮุกซ้ายแล้วฟันด้วยศอกขวาฟันด้วยศอกขวาอีกทีครับเฮลซิงกิ
โอ้พยายามจะเน้นที่ศอกครับแล้วครับศอกขวาจังหวะกระชากเหลี่ยม แกกระชากได้นี่แกไม่เสียบเข่าแล้วครับเฮลซิงกิ ตอนนี้พยายามจะปักด้วยศอกซ้ายแล้วไฮรันเหมือนแผ่นดิน
เอาเลยครับโถมมาฟันด้วยศอกครับและคีบใน ตีไม่ทันครับทางด้านเฮลซิงกิ
เฮลซิงกิขยับเข้าไป วางแข้งซ้ายแล้วปักด้วยศอกขวาล็อกใน กดลงมาจอร์จฮิล โต้ด้วยเข่าขวาทันทีเหมือนกัน
นะครับจังหวะแทงด้วยเข่าซ้ายของทางด้านเฮลซิงกิครับ นะครับเดินชนโอ้ยศอกซ้ายและศอกขวาครับ <laughs> โดนศอกต้องยกการสูงเลยครับจอส
โอ้โห เฮลซิงกิขยับเข้ามาจอร์จพยายามจะทิ้งด้วยหมัด 1-2 แล้วเติมด้วยแข้งจังหวะเกี่ยวได้พยายามจะตัดล่าง เอาไม่ลงครับโอ้ฐานล่างแก มั่นคงเหลือเกินครับจอส
เอาละครับมาตั้งรับเยอะเกินไปหน่อยครับจอร์จฮิล
เฮลซิงกิขยับมาเล่นงานฐานล่างก่อน จอดปักด้วยโอ้โหพยายามจะทิ้งด้วยหมัด 1-2
วางได้แข้งซ้ายครับ ขยับทีบ และบวกวิ่งหมัดกับศอกครับ หมัดของจอร์จแต่ศอกของทางด้านเฮลซิงกิ
ล็อกในขยม โต้โดยเข่าเหมือนกันครับ ไม่มียอมเหมือนกันครับนักชกจากอังกฤษ
เอาละครับซ้ายยาวจอร์จเดินหน้าเอาคืนเกี่ยวได้ไทยเสียหลักล้มลงไปครับจอร์จ
เฮลซิงกิพยายามจะเร่งเครื่องเลยครับขยับเข้ามาวางแข้งซ้ายจอร์จเกี่ยวได้ จังหวะเกี่ยวยังทำอะไรกันไม่ถนัดครับหมดยกที่หนึ่ง ท่านผู้ชมกลับมาพบกับความมันกันอีกครั้งครับ ทางช่องนาว 26 นะครับ คู่ที่ 2 ของรายการครับเฮลซิงกิท็อตมวยไทยเจอกับจอสฮิลจากอังกฤษครับ มาดูภาพช้าๆนะครับ นี่ครับจังหวะหมัด 1-2 แล้วล็อกในครับเฮลซิงกิเจอแข้งซ้ายของจอส นี่พยายามจะปักด้วยศอกซ้ายครับจอส เฮลซิงกินั้นเน้นที่แข้งซ้ายแล้วก็เติมด้วยศอกขวา แลกกันมันเลยครับ ดูว่าจังหวะใครดีกว่าครับ ศอกต่อศอกหมัดต่อหมัดครับนี่ครับจังหวะสวนศอกกับหมัดของเฮลซิงกิ
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ครับกับมวยรอบปุ๋ยโฟร์แมนร้านบุญเจริญการเกษตรครับ 21 สิงหาคมนี้ครับที่ลงสนามกีฬาโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ล่องใต้เลยครับ
ต้องบอกว่าสรรสร้างแล้วก็เฟ้นหาดาวรุ่งมุ่งสู่สนามระดับโลกครับอย่างแม็กซ์มวยไทย
ได้รับการประกบคู่โดยอบต.พรชัยแล้วก็คุณสมคิดสุขมาครับ 21 สิงหานี้นะครับ ที่ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชครับ
เอาละครับพยายามจะฟันศอกระยะประชิดครับเอาโดนศอกขวาของทางด้านเฮลซิงกิ
โอ้ย โอ้หลวมไม่ได้ครับหลวมนี่เฮลซิงกิกันลงโทษด้วยศอกขวา พยายามปักศอกซ้ายสู้ครับจอสแล้วเหน็บด้วยเข่าขวาเฮลซิงกิกดมาเอาจอสชิงจังหวะเอาก่อนเลยครับเข่า
ตีแล้วแทงครับแทงแล้วยัดคา จิ้มด้วยหมัดซ้ายเฮลซิงกิพยายามจะเข้าในตี จอสแทง บิดมาบิดมาตีอีกทีครับจอส
เฮลซิงกิขยับเข้ามา จอสก็ไม่หนีแล้วครับขยับโอ้โห ซ้ายกับขวาแล้วครับทิ้งด้วยมาซ้ายล็อกในได้เสียบด้วยเข่าขวาทันทีครับเฮลซิงกิ จอดวางแข้งซ้ายแล้วตั้งกำแพงคาไว้เลยครับแม่
ครับพยายามจะเข้าในตี เฮลซิงกิแหมกดไว้แต่ไม่ตีครับ นะครับต้องบอกว่ายิ่งมากยกนักชกต่างชาติเครื่องยิ่งร้อนนะครับ
มาแล้วครับศอกขวาของจอส เฮลซิงกิโยกพยายามใจฮิรันม้วนแผ่นดินโอ้โดนครับ แต่จอร์จบอกว่ามาอีกมาอีกเอาอีก ปักด้วยศอกซ้ายสู้เลยครับจอร์จ
ขอมาเดี๋ยวก็จัดให้นะครับ ไม่รีรออยู่แล้วครับทางด้านเฮลซิงกิ เดินหน้าอ้าวจอร์จเดินบ้างครับสลับโอ้โหโดนหมัดซ้ายดักไว้ ปัด 1-2 เฮลซิงกิรัดเอวกระชากตีด้วยเข่าซ้าย
โอ้พยายามจะเหน็บด้วยศอกขวาแล้วครับจอร์จ เฮลซิงกิเบียดเข้ามาจอร์จทิ้งด้วยหมัดซ้าย ปักด้วยศอกขวาสวนเฮลซิงกิล็อกได้กดมาพยายามจะเสียบครับ
เอาละครับเฮลซิงกินี่ครับแม่ธนาจอร์จก็ตีเป็นครับ โอ้โหคู่ขี้สูสีครับตอนนี้
เดี๋ยวก็มา จอร์จทิ้งด้วยหมัด 1-2 เฮลซิงกิโอ้โหจังหวะฮิรันม้วนแผ่นดินคล่อมไปนิดหนึ่งครับ
<laughs> สายสะโพกโยกย้ายครับทางด้านเฮลซิงกินี่แหละครับและทุ่มทิ้งเลยครับ โอ้ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องจิตวิทยาแหละครับ
โอ้โห ท้าดวลชวนแรกแล้วแม่พยายามจะฮิรันม้วนแผ่นดิน จอร์จนั้นเน้นที่หมัด 1-2 วางแข้งซ้ายแข้งขวาเจอเติมด้วยแข้งซ้ายครับโอ้มาแต่ละดอกแต่ละทีของจอร์จเอาละครับ
เอาละครับโดนหมัดซ้ายบวกเข้าไปครับจอสเฮลซิงกิพยายามจะต้อนจิ้มด้วยหมัดซ้ายวงในตั้งแขนคีบได้ตี เอาละครับเป็นทีของเฮลซิงกิครับตีด้วยขวาจอสคืนมา
โอ้พยายามจะอาศัยลูกขยันแล้วครับวงในจอส
หมดยกที่2ครับ เอาละครับพาท่านผู้ชมกลับมารับชมและติดตามกันต่อครับนี่คือคู่ที่2ของรายการจอร์จฮิลครับจากอังกฤษสังกัดค่ายมวยเกียรติพลทิพย์กับเฮลซิงกิทอสมวยไทย โอ้โหต้องบอกว่าดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆครับนี่ครับหมัด 1-2 ของจอร์จครับโอ้โหรัวเข้าใส่ครับ
พยายามจะเร่งเกมแล้วครับ แล้วนี่ครับปักศอกซ้ายเจอแม่หลวมนิดเดียวนี่เจอศอกขวาลงโทษเลยครับ
สับเข้าไปบริเวณโหนกแก้มครับ แล้วดูครับจังหวะฮิรันม้วนแผ่นดินช็อตสวยๆครับของเฮลซิงกิ ดักได้สวยจริงๆเอาละครับ เหลืออีก3 นาทีเท่านั้นครับสำหรับคู่นี้
โอ้ย จอร์จพยายามจะฮิรันม้วนแผ่นดินแต่คล่อมไปครับเอาละครับว่ากันต่อเลยครับ
เอาละครับพุ่งเข้าชนอีกครั้งครับทางด้านจอร์จฮิล กรรมการพิพัฒน์มั่นคงแยกออกมา
จอร์จเบียดเข้ามาทิ้งน้ำมันซ้ายปักด้วยศอกขวาเอาละครับท้าดวลชวนแรกอย่างนี้นี่มีดีมาโชว์เลยครับ
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่ชกกับสุริยาวุฒินี่ก็เป็นรองแบบนี้นะครับ ก่อนจะพลิกเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์มาในยกสุดท้าย
ขยับเข้ามาทีบซ้ายไว เฮลซิงกิทิ้งน้ำมันซ้ายจอร์จล็อกในพยายามจะลัดล่างและหมุนเหลี่ยมเลยครับเฮลซิงกิ
โอ้โหหมุนแล้วตีครับแม่ นักชกต่างชาติเจอกลยุทธ์วิธีแบบนี้ครับ ปวดหัวแหละครับ
เดินหน้าต่อแล้วครับ จอร์จพยายามจะปักศอกซ้าย ทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้จังหวะที่ฮิรันม้วนแผ่นดินของเฮลซิงกิครับจอร์จได้ทีแล้วฮิรันม้วนแผ่นดินบ้างแต่เสียหลักอ้าวขึ้นมาว่ากันใหม่ครับ
เอาแม่จังหวะเสียหลักล้มลงไปเองครับ ขยับมาเล่นงาน เอาครับเข้ามา พยายามจะประกบในแต่ทำอะไรไม่ถนัดครับ
การต้องแยกออกมา จอร์จขยับเข้ามาถีบซ้ายปักด้วยศอกซ้ายโอ้ดูครับจังหวะปักศอกซ้ายและปักศอกขวาเฮลซิงกิทิ้งด้วยหมัดซ้าย
โอ้โหและนี่ครับความฉลาดครับ มีไอเดียครับกวาดแม่ต้องบอกว่าเล่นงานที่ขาหน้าครับ
โอ้โห เสียบด้วยซ้ายเจอซ้ายสวน คนละดอกคนละทีแล้วครับวงใน
ครับ
จอร์จเบียดเข้ามาเฮลซิงกิพยายามจะสวนด้วยหมัดซ้ายแล้วล็อกล่างล็อกล่างแล้วพยายามจะหมุนเหลี่ยม
แต่กระโดดศอกของด้านเฮลซิงกิเหมือนกันครับ
แกงัดมาใช้หมดทุกลูกแล้วเฮลซิงกิถีบซ้ายขยับมาปักด้วยศอกซ้ายล็อกในเหน็บด้วยศอกขวาเฮลซิงกิ โอ้โหพยายามจะหมุนเหลี่ยมครับเฮลซิงกิ
โอ้เอาเลยครับ ต้องบอกว่านาทีสุดท้ายครับ
จอร์จขยับปักศอกซ้ายอีกแล้วโอ้โหเฉียวไปเฉียวมาครับศอกของจอร์จเอาละครับจังหวะเด้งเข่าปักด้วยศอกซ้ายโอ้พยายามจะเล่นเกมแล้วครับเฮลซิงกิโดนเหมือนกันครับ
เอาละครับนี่ครับเกมลุกของทางด้านจอสแต่เฮลซิงกิตั้งหลักทันบวกบวก
โอ้โหดูครับจังหวะบวกใครดีใครอยู่เลยครับแม่โอ้ที่มุมนั้นลื่นครับ
โอ้ไปพลาดครับลื่นเท่านั้นเองครับ
โอ้โห เอาละครับว่ากันใหม่ขยับเข้ามาเจอถีบ โยกปักด้วยศอกซ้าย ใครดีใครอยู่เลยครับ ปักด้วยศอกขวาครับจอส
ครับจิ้มมาอุ้ยเจอบวกศอกปักด้วยศอกซ้าย ต่อตั้งหลักตั้งลำจิ้มด้วยหมัดขวา
โอ้โหเจอหมัดซ้ายสวนเฮลซิงกิบอกมา จอร์จกดแขนไว้โอ้จังหวะฮิรันม้วนแผ่นดิน
ครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ คู่ที่2ของรายการดุเดือดเลือดพล่านจริงๆระหว่างนักชกไทยกับนักชกจากประเทศอังกฤษครับเฮลซิงกิทอสมวยไทยนักชกจากอุดรธานีกับจอร์จฮิลจากประเทศอังกฤษ สังกัดค่ายมวยเกียรติพลทิพย์ครับ โอ้แลกกันอย่างสนุกดุเดือดครับนี่ครับเป็นจังหวะลื่นครับ หน้าลื่นล้มครับโอ้ที่มุมมันลื่นไปหน่อยครับ
โอ้พยายามจะเน้นที่ศอกเลยครับศอกซ้ายศอกขวาศอกซ้ายหน้าของจอร์จแล้วก็ศอกขวาถอดมาแล้วพยายามจะเสียบนี่ครับจังหวะปักศอกแรกกันมันจริงๆครับแล้วฮิรันม้วนแผ่นดิน
โอ้โหหันมาก็บวกศอกกันอีกครับ จิ้มด้วยหมัดขวาเติมด้วยหมัดซ้าย นี่แหละครับจอร์จกวักมือเรียกเลยครับขออีกครับอ่ะตอนนี้ไปบนเวทีลุ้นเงินรางวัลกันครับ
Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner.
Red Corner เฮลซิงกิชอดมวยไทย.